เออ
โอ้ขอบคุณฮิปปี้ทักทายมาพอดีเลยเรื่องป๋าเพลิน
อ่าป๋าเพลินพรหมแดน เป็น
ไปแล้ว
เรื่องน่าเสียดายของวงการเสื้อแดง
ครับ อาจารย์เพลินนะฮะ
นะครับอาจารย์เพลินพรหมแดน ศิลปิน ในตำนานของ ประเทศเราเลยล่ะ
แล้วก็ ว่ากันว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตย
แล้วก็หัว ไม่ได้ว่ากันว่าแกอยู่ฝั่งประชาธิปไตยเลย
มาตลอดเหมือนพี่เป้า
เออหูคือแกยืนกับฝั่งเสื้อแดงมาไม่เกรงกลัวอะไรเลย อ่ะพี่ขุนทองเล่าหน่อยว่าเคยไปร่วมงานอะไรยังไงบ้าง
คือ หาแรกน่ะ ก็ร่วมงานกับ อาจารย์เพลินตอนนั้นแกเป็นลูกศิษย์ อาจารย์วัดสว่างอารมณ์วัดสว่างอารมณ์อาจารย์อะไรไม่รู้อาจารย์จรัญมั้งอาจารย์จรัญวัดสว่างอารมณ์เนี่ยแล้วแกก็ชอบทำเพลงพระเป็นเรื่องเป็นราวประวัติความเป็นมาพระอาจารย์จรัญโน่นนี่นั่นไปทุดงก็ไป ทำเพลงเป็นซีรีส์ต่อเนื่องกันแล้วก็ไปนั่งคุยกันเขียนเพลงเขียนอะไรแก นะ กันอยู่พักหนึ่งแล้วก็ ในขบวนเวทีวัฒนธรรมนวไพร่
อ่าของ
มีป๋าเพลินเป็นแกนนำนะครับ
อ่าจะไปบอกนะว่าใครเป็นผู้สนับสนุนงบ
อันนี้คนที่อยู่ในขบวนการก็จะรู้นะครับก็จะรู้นะ
มีใครบ้างในขบวนนวไพร่ตอนช่วง
ตอนนั้นหลักๆก็ไฟเย็นยังไม่มี
ตอนนั้นช่วงเสื้อแดงประมาณปี55 5 52 53 53
มัน54ปลาย 53ปลาย 53
54ปลาย53 ปลายปี53 นะครับตอนที่วงไฟเย็นยังไม่ทันได้ตั้งนะครับก็
ตอนนั้น เป็น backup ให้ท่าเสาอยู่ท่าเสาแล้วก็ไปติดต่ออาจารย์เพลินนะครับสองที่เดินสายไปที่เชียงใหม่กับลำพูน
ที่ ให้ท่าเสา
สองที่ค่าทัวร์100,000
โอ้
<laughs> นะ
เชียงใหม่กับลำพูนเดินสายอาจารย์เพลินพรหมแดน
สองเวทีนี่แหละก็ไปเวทีเสื้อตอนนั้นมันจะเป็นในนามเสื้อแดงอยู่นะครับมันเป็นในนามเสื้อแดงอยู่ก็ไปรู้จักกันนะครับ
เนี่ยตอน
ก็กับพี่สกุลตลาพี่สกุลตลาก็ผมก็สนิทกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับเป็นแฟนอาจารย์เพลินเนาะนี่คือความสนิทสนมก็ไปเวลาเขียนเพลงแกก็จะเรียกไปที่บ้านแก บ้านแกที่สายใต้ใหม่ ไปอยู่ที่สายใต้ใหม่แต่แถวๆนั้นน่ะฝั่งตรงข้ามสะพานลอยมาหน่อยอยู่สายใต้ใหม่หมู่บ้านอะไรนั่นน่ะ นั่นแหละไปเขียนเพลงเขียนอะไรกับแกนะครับนั่นแหละก็เลยจากป๋าเพลินแกก็เล่าชีวิตให้ฟังนะ แกเป็นคนปราจีนบุรีตอนนั้นมันยังไม่มีสาแก้วเขาก็รับจ้างเป็นจับกังแบกข้าวสารอ่ะ
อ่า
แล้วก็ชีวิตผกผันแกก็เล่าให้ฟังมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยนะครับ นะฮะ ราชาเพลงพูดนะครับก็ เป็นที่จดจำนะเป็นที่จดจำนะเพลงแก เป็นศิลปินคนแรกๆที่ตาสว่างนะเริ่มต้นด้วยเปาวุ้นจิ้นเผาสารก่อน
ใช่ เออพระพุทธเจ้าหลาน
เพราะแกแต่งมาในยุคที่แม่ง
คนยังไม่พูดเลย
สาร แม่งเป็นเครื่องมือทางการเมืองอ่ะ
เออ
แล้วก็มาอีกขั้นหนึ่ง เพชรซาอุ
อ่าเพชรสาอุแล้วก็ไอเรื่องประวุฒิสารคือแกเป็นศิลปินยุคแรกที่
เห็นป่ะ
ร้องเพลง การเมือง
อืม
ใช้เพลงลำตัดเพลงอะไรเขาเรียกอะไรนะจำเพลงพูดเออเพลงพูด
อืม
จำอวด
อืม
มาสื่อสารการเมืองนะครับแล้ว
อืม
เนื้อเพลงก็เกี่ยวกับการเมืองยุคนั้นยุคชวนยุคอะไร
อืม
มาหมดนะครับแล้วก็ยุคเสื้อแดงแกก็มาร่วมนะครับ ไม่รู้ว่า
แล้วก็พอพูดถึงเพลงเพลินพรหมแดนไม่ว่าจะไปเปิดตัวที่ไหนเพลงที่เป็นเปิดตัวของแกนี่เหมือนแทบจะเป็นเครื่องหมายการค้าเลยปาจอมรู้ว่าเพลงอะไร
เพลงอะไรครับ
เฮ้
ครับ
โอ้เพลงนี้ขึ้นมาทีไรนะม่วนคักนะครับ
ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าสูญเสียบุคลากรของ ฝ่ายตาสว่าง
เออนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ
ฝ่าย แสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็
กับครอบครัวแล้วก็พี่สกุลตลาด้วยนะครับนะฮะ
ไม่รู้ว่าพอจะเปิดเพลงที่แกแต่งตอนสู่เสื้อแดงได้ไหม มันยังไม่มีเป็น official
เราไม่เคย คุยกันเรื่องนี่เลยนะ
ไม่แกไม่ได้ใส่ดนตรีแกแค่ร้องสดร้องปากเปล่าได้ไหม
ร้องปากเปล่า เหรอมีไหม
มีอยู่หลังไมค์พี่ชอบ
เออ เหรอเออ
เออเออเพราะว่า ถ้าพูดถึงเนี่ย คนพูดถึงว่าแกเสียชีวิตคนไว้อะไรแต่คนไม่กล้าพูดว่า เอ้ยแกเคยมีผลงานศิลปะที่สร้างขึ้นบนเวทีเสื้อแดงนะ
อืมอืมอืม
ผลงานศิลปะที่สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยนะ
อืม
แล้วแกก็มี บทเพลงที่แกแต่งตอนที่แก อยู่ในม็อบ
ไหนไม่เห็นส่งอะไรมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อืม
เอ้ยผมว่าผมส่งไปแล้วนะ
เอาเนี่ยเหรอ
เออ
ทำไมไม่ขึ้นแถวแรกวะเนี่ยเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ก็ไม่ได้ส่งอะไรมาเนี่ยเออ
เอ๊ะมันขึ้นส่งแล้วนะพี่ โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยหาเดี๋ยวค่อยหา
เออ เออมันเป็นยังไงนะ หรือมันต้อง เดี๋ยวนี้ Messenger มันแปลกๆนะมันต้องรอล่าหงรหัสปลายทงปลายทางเฮียไม่รู้แม่งเออยุ่งวุ่นวายไปหมดส่งปุ๊บแล้วมันจะรับได้ปั๊บนะอืมอืมไม่มา
เออ งงเลยทำไมมันไม่ไป โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาทางส่งใหม่ก่อนเพราะว่า
เออ
ผมอยากให้พี่น้องได้ฟังเพลง
ดาวลูกไก่ไม่ใช่ดาวลูกไก่ของพรพิลมเอ้ยหมาจิ๋วมั่ว
ไม่ใช่ ผมอยากให้พี่น้องได้ฟังเพลงของแกว่า แกก็เป็นคนที่อินกับการต่อสู้นะครับไม่ใช่ว่า
อืม
เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วจะ
คืออย่างน้อยก็ไม่เป่าไปเป่าลูกหวีดอ่ะ
อวย เออเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วจะเอาแต่อวยหรือว่าต้องไปร่วมงานอวยอะไรแล้วจะคือเวลาแกต้องไปร่วมงานอวยตามสถานะศิลปินแห่งชาติแกก็จะเอาเพลงคนอื่นมาร้องบ้างเอาเพลงตัวเองมาร้องบ้างแต่ว่าแกก็จะไม่ได้มีพูดอวยอะไรเท่าไหร่นะครับ
อืมอืมอ่าละ อืม
อ่ะทีนี้ มาดูเพลงสด ของแกที่แกร้องปากเปล่า นะครับ
อืม
ในเวทีคนเสื้อแดงนะครับเมื่อปี 2552
โอ้ปี52
ปี 52
โอ้ตอนนั้นเสื้อแดงกำลัง
บูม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 เลย
คักเลยเออกำลังบูมเลยนะครับ ไหน
ไตห้ามไม่ไหวหัวใจไม่ฟังเอาห้ามไม่
เอาเดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่ม
อืม
เริ่มใหม่
ห้ามรอจะหยุดรังรอไว้ได้ยังไง ห้ามรักประชาธิปไตยห้ามไม่ไหวหัวใจไม่ฟังเอาห้ามไม่ไหวหัวใจไม่ฟังรักประชาธิปไตยท่วมท้นซึมซาบกมลดลให้ผวังพรากใจให้ไกลไกลห่างก็มีหวังสิ้นใจร้อนร้อนก็มีหวังสิ้นใจร้อนร้อนยุงยังกลัวดีดีที่พระเถรเนนชียังกลัวศีลขาดเชื้อไฟยังกลัวน้ำสาดเชื้อโรคระบาดยังกลัวความร้อนแต่เชื้อรักประชาธิปไตยรักประชาธิปไตยแน่นอนไม่กลัวความร้อนกลัวน้ำกลัวไฟไม่กลัวความร้อนกลัวน้ำกลัวไฟ ห้ามจันทร์และตะวันขึ้นฟ้าไม่ให้ส่องมาพื้นโลกชะไหนห้ามกลุ่มชุมนุมเสื้อแดงที่มาร่วมแรงเพื่อประชาธิปไตยห้ามออกมาห้ามออกมาเคลื่อนไหวห้ามออกมาห้ามออกมาเฮือนไหวห้ามยังไงก็หัวใจมันแดงห้ามยังไงก็หัวใจมันแดง จบ
<laughs>
สวัสดีครับ
เออเนี่ยนะฮะเออก็ดีก็คือแก
อ่าเป็นไง อ่า
ก็น่าจะแต่งไว้เอาไว้บนตอนนั้นเวทีเสื้อแดงกำลังพีคอืม
ใช่เวทีเสื้อแดงวันอาทิตย์แล้วแกก็มีหัวใจเสื้อแดง 100%นะครับแล้วก็แต่งเพลงผมยังเอ้ยเพิ่งมีเพลงนี้ด้วยเหรอเนี่ยแบบว่าแต่ไม่ได้ถูกบันทึก
เออ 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 เออแต่ แกด้วยความที่ไม่อยากจะออกตัว
อ่า
จึงไม่อยากจะบันทึกให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไง
ด้วยสภาพสถานะศิลปินแห่งชาติก็เลย
เออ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 
ไม่ได้บันทึกเพลงนี้เอาไว้เป็นในอัลบั้มหรือว่าเป็นดนตรีอะไรขึ้นมาแต่ว่าเป็นการร้องสดในเวทีเสื้อแดงที่ผมคิดว่าเนื้อหามันดีมากเลยนะแบบว่า
เออเออ อืมอืม
<laughs> ห้ามใจไม่ห้ามไม่ไหวเลยหัวใจมันแดงอ่ะ
เออ เออเออเออ
กูจะชุมนุมมามึงจะห้ามได้ไงนะ
เออ
นะฮะ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นการเป็นเพลงที่
ก็
สร้างขวัญให้และกำลังใจให้คนเสื้อแดงในยุคนั้น
ใช่สร้างขวัญและกำลังใจใช่นะครับ
พอสมควรนะครับ เออหัวใจมันแดงเออยุคหนึ่งก็โอเคเป็นยุคเสื้อแดงเออ
เออ
ยุคหนึ่งมันก็ผ่านมานะตามพลวัตของการต่อสู้นะ เสียตอนอายุสิริรวมเท่าไหร่85
85ปี
โอ้ก็อายุยืนนะถือว่าอายุยืนอยู่85เนาะก็บุคลากรใกล้ตัวก็สู่ขิดไปทีละคนสองคนนะ
ใช่ เออ ก็ถือว่า
ก่อนหน้านี้ก็อาจารย์พิมพ์
ไม่ถ้าเราเรียกจริงๆเราก็ถือว่าเขาเป็นรุ่นบุกเบิกของการทำเพลงการเมือง ที่ไปไกลกว่าเรื่องแค่นักการเมืองเออ
แต่ เขา เขาเรียกว่าอะไรแต่งแล้วมันสนุกไงนะ
เออ
เออ
อุ้ยกดผิดกดผิด
เออ แต่งแล้วมันสนุกมันก็เลยดูว่ามันไม่เป็นการเมืองถ้าคุณไปแต่งแบบคำลน สมมตินันท์น่ะเออแบบนั้นดิอะไรนะที่ มันมีอยู่ยุคนึงอ่ะที่แต่งเพลงต้องห้ามอ่ะที่มีเพลงนะห้ามเปิดเผยพวกเผยแพร่นะมันก็มีอยู่ยุคนึง
อ่า
นะครับ <laughs> นะ
ไอเพลงเมื่อกี้น่าจะชื่อเพลงห้ามนะ เพลงห้ามเออห้ามจัน
คำลนสมบูรณ์นนท์เนี่ยอีกท่านหนึ่งนะครับถ้ายังอยู่คงแดงนี่แหละคนที่พูดถึงนี่แหละนะครับ
ใช่ อันนี้ก็ครูเพลินก็แดง100%
อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนด่างตาสีนั่นแหละ
<laughs> อ่า ก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆเรื่องของครูเพลินพรหมแดนที่เราสูญเสีย
ก็มีช่วงหนึ่งก็นะฮะก็ภูมิใจนะที่ได้ทำงานกับศิลปินแห่งชาตินะครับภูมิใจ
ศิลปินท่านนี้ไป
แล้วก็ช่วงเวลาหนึ่งก็คลุกคลีอยู่กับแกทั้งงาน ศิลปะวัฒนธรรมบนเวทีนวไพร่นะครับลำพูนเชียงใหม่นะ
ครับ
2 คืนเดินทางกัน2 คืน 3 วันกันเลยทีเดียวนะครับช่วงนั้นนะฮะแล้วก็ร่วมทำเพลงกับ วัดสว่างอารมณ์ของหลวงพ่อจรัญให้กับแกเนาะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบใจนะครับขอบใจคุณ RPG เนอะนะครับเลี้ยงกาแฟมากับคุณนะ
ส่งค่ากาแฟมานะครับ
เนาะ
นี่ครับก็
เพลงต้องห้ามอยู่ยุคหนึ่งนะครับกลิ่นโคลนสาบควายนะครับแค่นี้มันยังถือว่าเสียดสีละเนี่ย
อืม คุณจิตก็เอามาแปลงเนื้อเป็นกลิ่นรวงทองใช่ไหมอ่า
นะ ตาสีกำสวน แล้วมันก็ค่อยๆมาถูกไอ้พวก ตังงงตังหงางมันก็ค่อยๆโผล่มาไง
อืม
ไอ้พวกฝ่ายสงฝ่ายซ้ายฝ่ายนักศึกษานะ
ก็อันนี้ก็เล่าเรื่องราวสมัยก่อนกับของวงไฟเย็นด้วยว่า เป็นมาอย่างไงเออแบบว่ารู้จัก ศิลปิน <laughs> อย่างรุ่นครูเพลินพรหมแดนได้ยังไงก็วงการเสื้อแดง